ที่สำคัญงานที่ให้ลูกทำต้องไม่ยากเกินไปนะคะ เนาะการ งานที่จะให้ทำก็ เริ่มจากง่ายๆก่อนนะคะ เพื่อ ให้น้องรู้สึกภูมิใจว่าโอ้งานเนี้ยทำจบได้ไวทำจบได้จริงๆ ภูมิใจในตัวเองมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ เช่นสมมตินะคะ สมมุติว่าเอาน้ำนะคะ เอาน้ำไปแช่ตู้เย็น 5 ขวดนะคะ แล้วน้องสามารถจบงานได้เร็วจบงานได้ง่ายนะคะ เราก็อย่าลืมชมเชยว่าโอ้ ตั้งใจ ลูกตั้งใจมากเลย ช่วยคุณแม่เอาน้ำเข้าตู้เย็นด้วยนะคะ มีสมาธิมากๆเลยนะเนี่ยนะคะ เราสามารถเติมคำศัพท์ต่างๆเข้าไปนะคะ เพื่อให้น้องเรียนรู้ได้เนาะ เผื่อ เวลาลูกไปโรงเรียนแล้วเราบอกว่าตั้งใจนะลูก มีสมาธินะลูก น้องจะได้เข้าใจว่าอ๋อ การทำงาน การจบงานได้ การ ตั้งใจทำอะไรให้จบงานเนี่ย คือสิ่งที่คุณแม่กำลังพูดถึงอยู่ คือความหมายนี้นะคะ การลงมือทำจริง ได้เจอประสบการณ์จริง ได้ยินคำศัพท์จริงๆ ได้เห็นจริงๆ เหล่านี้นะคะ คือประสบการณ์ตรงจะทำให้เด็กเรียนรู้และจดจำได้ดีขึ้นนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.